Are you here?
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮีย
นี่
หล่อปะ
เจออะไร
ไม่เอาเดี๋ยวหาว่าด่าเพื่อน
เจออะไร กูว่าแล้ว
มีสปิริตเร
เฮ้ย
มาอุ้ยจุด
อยู่ด้วย
smudge stick อยู่
ไอ้ไม้มึงลองหันไปดูหลัง
ผีป้าผีป้าผีป้า stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมเฮ้ยพี่จอยเรา
เฮ้ยมึงบอก
ได้เอา
อะไร
smudge stick ไปไล่แล้วพี่ แล้วก็ทำความสะอาด
ไอเค จุดนั่นอีกแล้วเหรอ
พี่มีไดไอด้วย
ไอ้เหี้ยเค smudge stick มันมีไม่กี่อันไอ้เชี่ย
มันกูที่ไหนเราหัวโล้นนั่นพี่อัง
เอาใช่เหรอพี่อัง quest นี้ต้องใช้ smudge stick 2 quest เลยนะพี่
อ๋อเหรอ
ไอ้ไม้แม่งโอ้โหเห็นสมกติกจุดปุ๊บเรียกกูชื่อกูก่อนเลย
ก็มึงชอบไปจุดมั่ว
ตามมาทุกคน
มาทุกคนอย่าลืมซื้อ smudge stick นะเราถูกมา smudge stick
สมกติกนี่สำคัญนะ
อ่ะ
ว่าซื้อธรรมสติกมาแล้วเอางานา
เอ้ยไอ้ไม้มึงเอาไฟแช็กมาสมกติกหรือยัง
อาใจดองอ่ะ
กูไม่ได้เอามาว่ะ
เอาไม้อ่ะเอาไม้น่ะถือมาอันนึงมาเนี่ย
มึงต้องเอาไฟแช็กมาด้วย ไฟแช็กมาด้วย
หลังไม้อ่ะหลังไม้ไปหยิบมาอันนึงเร็วๆอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
เอาสมกติก
มันไม่มีไฟแช็กมันมี
แล้วหยิบไฟแช็กมาทำมา
ใช้ไฟในตัวกูก็ได้ไหมไฟในตัวกูพุ่งพล่านเลยเนี่ยอยากเจอผีไหว
ใช่เหรอ
ไฟราดอ่ะนะ
ไฟลาดมึงเลย
เฮ้ย เราควรจะขึ้นข้างบนก่อนใช่ไหม
โอ้โหเฮียใส่หูฟังแล้วแม่ง
ใช่
feel คนละเรื่องเลย
มันคลอโรฟิลเลยใช่ไหมที่สั่งคอแสงอ่ะ
เออ
นั่นมันคอลโลฟิล
นั่นโคโรฟิล
กูดูหลังมึงอยู่เนี่ยไหม
มึงก็ดูหลังกูจริงๆไอ้เวน
นี่เหรอ ห้องน้ำเหรอ
smudge stick นะ smudge stick นะ
ไม่ใช่อีกห้องนึง
เอาชิบหายจะกดผิดไปกดจุด smudge stick อ่ะ
เรียบร้อยอ่ะ
เอาแล
smudge stick เรียบร้อยอ่ะ
้ว ไงสมกติกไปหมดแล้ว
ไอหนึ่งละ
ไปหมดละไอ้เหี้ย
ชิบหายอ่ะ
เสีย smudge stick หมดแล้วเนี่ย
หาใครแกล้งแล้วผ่านละ
โอ้โหกายหมดนึกว่าอะไรหรอ
ไอ้เคมึงก็ถือไฟฉายสองอันทำหายมึงงงมากเลย
เอากูถืออยู่สองอันเหรอ
พี่ปล่อยแม่งอยู่คนเดียวไป
อ๋อเฮ้ย อย่าเพิ่งดิกูกำลังจุดกูนึกว่ามีใครแกล้ง
เขาดับคัดเอา
ขอผีไม่อยากให้จบไวเหรอมึงก็บานดิ first blood กูทีดิ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ
Give us a sign. Are you here?
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮีย
นี่7 องศา 7 องศา 7 องศา7
เฮียเลย
องศา
เฮียเลยพอกูถามว่า
เฮียหน้ามึงอะทำไมมึงเอาไงวะอยู่ดีมึงก็พูดจาหยาบคายกูมึงเอาไงวะ
เฮียเฮีย
มีผีหรือเปล่าวะที่เนี่ย
Where are you?
อยากรู้เคอยู่คนเดียว
เฮ้ย
เขาบอกกูว่าอยู่ข้างหลังกูเอาไปเลย
พี่จอยดูก็รู้พี่มันชอบผู้หญิงพี่จอยมันไม่ชอบผม
แสดงว่า เออเป็นผี
เฮ้ย
ผิดคนแล้วผิดคนแล้ว
อะ
จอยปิดจอยปิดเพราะว่าจะให้พี่อังส่องไฟ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวมึงลองเปิดไฟแค่ของมึงนี้กูจะหารอยมือรอยเท้ามันนะ
ปิดไฟมึงจะได้แบบดูง่ายๆ
ไฟของ โอ้กูเจอว่ะ
หล่อปะ
เจออะไร
ไม่เอาเดี๋ยวหาว่าด่าเพื่อน
เจออะไร กูว่าแล้ว
มีสปิริตเร
เฮ้ยเฮ้ย
Jinn Mare Demon Oni
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
เยอะมาก
อะไรอะไรสองคนนั้นอะไรเฮียสัตว์เต็มไปหมดเลยวะ
เคมันขังไอ้ไม้ไว้ในห้องอยู่ล่ะ
ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเหี้ย
มี Spirit Wraith Poltergeist Jinn Mare Demon Oni
เหี้ยไอ้สัตว์
เยอะมาก
อะไรอะไรสองคนนั้นอะไรเฮียสัตว์เต็มไปหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกู
เคมันขังไอ้ไม้ไว้ในห้องอยู่ล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไม้ข้างหลังมึงอะ
อะไรของมึงเนี่ย
มึงช็อกอะไร
ไม้อะไรเนี่ย
ไอ้ไม้มึงช็อกอะไรมึงค้างอะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครแห่พี่
ไม่ม
ไม่มี
ี
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างมึงเลยนี่
ใครจะแห่
เหี้ยเคอยู่กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่แพ้ไอ้เหี้ยกูหล่นเก้าอี้เลยเนี่ย โอ้ยเหี้ย
เออไม่ใช่เดมอน
โอ้ยเหี้ย
หนูว่าเราต้องไปเอากล้องวิดีโอมาวางเพิ่ม
โอ้ยเหี้ย กูไม่น่าใส่หูฟังเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยพี่แล้วคือ
เออ
มันไม่ใช่แห่ปกติพี่คือผมไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนนะพี่รู้เปล่าว่า
แต่เสียงมันเซอร์ไ
ผมสะบัดอะพี่ตุ้มหูผมหลุดจากออกจากหู
กี้มึงได้ยินแค่เสียงเหรอมึงไม่เห็นตัวเหรอ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยกูตกเก้าอี้เลยไอ้สัส
จอยนิ่ง เดี๋ยวพี่เอาสมุดเอง
ผมคิดว่าผมจะไม่เล่น Aov เลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยทีเดียวเอง
ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ
ไม่แล้วประเด็นคือมันก็ไม่ล่านะแล้วแม่งโผล่มาแห่แล้วแม่งก็ไปเลยอย่างเหี้ย กูเจ็บแผลมากเลยมันกูชนเก้าอี้ชนโต๊ะไปหมดเลยอะ
ตามมาตามมา
กูหน่อยกูหน่อยเดี๋ยวยุงเข้า
ขอกอดใช้เสื้อหน่อย
อ่าไม้ขอไฟฉายม่วงหน่อยจะไปส่อง
อันนั้นซาตานไหมที่มันเขียนอะซาตาน
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย
ไหนพี่ไม่เห็นมีรอยเลย พี่เอาไฟออกไปเลย
เออ
เฮ้ยมันเป็นประตูเอง
Oh shit. Here we go again.
ไม่เลยอะไร
แน่จริงแน่จริง จริง
ไอ้เหี้ยไม่เข้าแล้วไม่เอาแล้วเหี้ย แม่งเลอใส่หูผมอ่ะ
ใจด้วยกู
ถ่ายละ
ไอ้เหี้ยมีทั้งหลายคนไอ้จัดมึงก็ลงกูคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วทีพี่จอยที่กูถามมันไม่ตอบพี่จอยถามตอบไอ้เหี้ยแล้วแห่กูมึงแห่พี่จอยสิวะพี่มันไม่ใช่ผมโดนคนเดียวพี่กลับเข้าไปใหม่เดี๋ยวนี้นะเราจะไม่จบภารกิจนี้เข้าไปโดนเดี๋ยวนี้ไปกลับเข้าไปใหม่ไม่ผมจะไม่ตกผมจะไม่น่าเสียคนเดียวไปกลับเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว smudge stick มึงอะอยู่ไหน
อ้าวอยู่กับนี่ไง
นี่อยู่นี่
มึงยังไม่ได้จุดอีกเหรอ
พี่ผมจะจุดยังไงพี่ผมตกเก้าอี้พี่ผมจะจุดยังไงค่าสมองในชีวิตจริงเหลือศูนย์แล้วเออเหี้ยไม่ไหวจริงทุกคนน่ากลัวชิบหายเลยไม่คือพี่มันกวนตีนตรงที่ว่ามันจะไม่โผล่มาเลยจนกว่าผมจะเข้าไปในห้อง
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำครับ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
กูเมื่อกี้กูก็ลมเลยเว้ยกดถ่ายไม่ทันด้วยทั้งๆที่แม่งโผล่มาให้เห็นกับตัวเลย เป็นผู้ชายเว้ย
เฮ้ยผีล่าผีล่าวิ่งวิ่งวิ่งอ๋ออยู่ข้างหลังเราเลยอ๋อพี่น่าจะตายว่ะ
พี่จอย
ไม่พี่
พี่จอยมันอยู่ข้างหลังผม
ใช่ใช่พี่น่าจะตายเอาตายแล้วเหรอ
คนที่ตายผมว่าผม เปล่ายัง
จุดด้วย
มาพี่จุด smudge stick อยู่
ไอ้ไม้มึงลองหันไปดูข้างหลัง
ว้ายผีผมไปผีป้าผีป้าผีป้ามาแล้วอ้าวอ้าว
ตามมาแล้วเว้ยตามมาแล้วเว้ย
มึงก็มาเดตัดให้กูหาพ่อมึงก็มาดิ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คิวมีพิษคิวมีพิษคิวมีพิษพี่มันเปิดประตูทุกอันเลยพี่จอยขึ้นบนพี่จอย
บ้าอะไรอ่ะวิ่งมันเป็นสี่เดียวเลยเร็วถึงแล้ว
พี่มันชัดผมมากเลย
โอ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วอยู่หลังหน้าต่างไงวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เพราะงั้นต้องหาที่อื่นไปที่มี
อ๋อเออว่ะอะ
ผมจะเป็นคนรับผิดชอบอันนี้เองพี่
โอเค
ไป
แ
มึงถือไปแช็คด้วย
เอา
ต่ต้องไปด้วยกันหมดนะ ต้องไปด้วยกันหมดนะ
อ่ะได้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 
ได้เดี๋ยวพี่ออกจากรถก่อนใครมีไฟแช็กอยู่
ไอพี่ผมต้องกินยาก่อนปะ
หมดแล้วพี่มันเหลือ smudge stick อัน
หมดแล้วยาหมดแล้ว
ไม่ผมหมายถึงว่าชีวิตจริงผมเนี่ยต้องกินยาไหมตอนนี้
สุดท้ายแล้ว
ไม่ไหวแล้วเว้ย
คือพอใกล้ถึงอะแกกดเลยแล้วเข้าไปเดินวนในห้องน้ำ
เดินวนจริงเหรอ
เออเหมือนเวียนเทียนอ่ะ
จริงเอ้าก็มันให้เคลียร์ มันให้เคลียร์ area ไงคือมันให้ไปทำให้แบบไปวนเวียนตรงที่ผีอยู่อะ
อ่ะ
ใช่
งั้นไม่ใจจุดหรือให้พี่จุด
ไม่ไอ้ไม้ต้องไปอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม้อะทำได้อยู่แล้วไม่งั้นมันจะเรียกไม่ใช่ไม้ใจร้าวนะไม้ใจติ๋มนะเว้ย
เออไอ้ไม้มึงทำได้อยู่แล้วมึง แล้วมึงจุดทำไม
มึงจะได้ตอนนี้ได้
ผมไม่ได้จุดพี่ผมไม่ได้จุดผมไม่ได้จุดแต่พี่เอาไฟแช็กมาโดน
อีเวนเลย
เกี่ยวอะไรก็ถือไฟแช็กไว้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะมากระติก
อ้า มันล่าแล้วไอ้เหี้ย
กลัวอย่ากลัวไอ้ไม้อย่ากลัวดิ
แล้วไอ้ซ่า
สมาร์ทสติ๊กดับไปแล้วพี่ อามาพี่
ไม้อย่า ไอ้ไม้อยู่หลังกูดิ
ไอ้เหี้ยกูโดนแห่หลายรอบแล้วยังให้กูโดนอีกเหรอ
ไอ้ไม้อยู่หลังกู
ไหนวะเอาตรงกลางใช่ไหม
ไอ้ไม้มึงอะทำสมกติอันสุดท้ายอะพังหมด
ใช่พี่
กูถือเฉยๆเหี้ยพี่อังก็ถือไฟแช็กไอ้สัส
เลยโอ้ ถือหลบพี่อังดิมึง ถือหลบไปแช็คพี่อังดิวะ
ไม่คือผมรู้สึกว่าเหมือนผมโดนมาทำฝ่ายเดียวพี่ผม
เอาคืนนะใช่
ไม่อยากเอาคืนเรามีอะไรที่เอาคืนได้ไหมใช่ไหมทุกคนก็อยากเห็นผมเอาคืนว่ามันทำอะไรได้บ้างอะ
ไม้กางเขนไงไม้กางเขน
ไอของที่เอาคืนผีตัวนี้ได้มันหมดไปแล้วเว้ย
เมื่อกี้
อะไรอะ
ถูก
อ๋อ smudge stick อะ
มันไม่ได้พี่
มันต้องไม่เอาคืนเว้ย
ไปดิเดี๋ยวพี่คอยจับตามองแก
ไปกันหมด
เดี๋ยวตายกูขี้เกียจซื้อของใหม่
แก้แค้นเราต้องแก้แค้นทุกคนอย่างน้อยเราอาจจะฆ่ามันไม่ได้แต่กูต้องได้กวนตีนมึง
เดี๋ยวต้องเอาคืนเว้ย อารมณ์แบบว่าอยากฆ่ากูแต่ฆ่ากูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คนอย่างมึงไง
เออ
ไอ้สัตว์แกไอ้แกมึงใจไอ้แกอย่าเปิดไอ้เหี้ย มึงเอาไงวะสมองกูเหลือ 0% แล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นมีใครเดินเข้าไปเลย
มันไม่เดินเลยพี่ปิดประตูให้ผมเข้ามาคนเดียวโอเคเข้าไปดีพี่อังเข้าไปดีอ่ะไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันนับ1 2 3เดินพร้อมกันนะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันแมนแมน
โอ
1 2 3อ่ะไป
แมน้คุยกัน
เอาไป
มา
ไอ้เคมึงเป็นเชี่ยอะไรวะมึงเดินเข้าไปสิวะ
มึงก็เข้ามาสิเอางี้มึง
ไม่จบชัวร์
กูขอท้ามึงมึงกล้าเข้าประตูนี้แล้วไปออกด้านหลังประตูตรงนั้นนะ
เพื่ออะไรวะฮะกูโดนเทศกูตกเก้าอี้2 รอบเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
ไปด้วยกันสองคนทำภารกิจจากตรงนี้แล้วไปโผล่อีกประตูหนึ่งให้ได้
อ่ะ
ไปกับกู
เฮ้ยไม้พี่มีวิธีเอาคืนผีนะ
เห็นปะ
คือไงพี่
ได้พี่
ขโมยของออกมา
แล้ว
หยิบของอะไรก็ได้ในโรงเรียนอะหยิบมาไอพี่อังเขาอยู่ที่รถกับพี่แล้วเนี่ย
อะ ไม่พี่อยู่ที่รถพี่ดูอยู่
อ่ะแล้วพี่บอกมาไม่ได้พี่อังมาด้วยขโมยคนละอันพี่จะปล่อยให้มันรูปผมคนเดียวพี่ไม่ได้
พี่อังอ่ะเป็นตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้นทำสมกติงหมดพี่อังต้องรับผิดชอบ
พี่อังรับผิดชอบ
ข้ออ้างนี้ใช้บ่อยอ่ะไป
มา
ไปยิม
ลูกหมาคนละลูก
เดี๋ยวนะพี่ไปถึงลูกหวานเลยเหรอ
ไป
มามันไกลไปปะ
เออลูกบาสเนี่ยตรงไปเนี่ยตรงไปก็ถึงแล้วเนี่ยเข้ามาดิเออเข้ามาเคไม่
ใจร้าวเข้ามายังเนี่ย
กูเข้าก่อนมึงอีก
บอกจะเข้ามา
โอเคโอเคเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออนั่นแหละปิดประตูด้วย
หาใจร้าวไม่เจอเลยไป
เคเดินเข้าไปดินั่นน่ะตรงไปในยิมมีลูกบาสอยู่
แค่นี้เองเหรอโอ้โห
ไอ้เคมึงเลิกเดินแล้วเดินมาหากูมึงเดินนำกูไปดิ
กูเนี่ยกูกำลังจะหยิบเนี่ย
หยิบได้ปะ
โอ้ยโน
หยิบไม่ได้วะ เฮ้ยเดี๋ยว
ลูกบาสเนี่ยไม่เห็นเหรอ
เต็มหรือเปล่า
ไอ้เคพี่อังหายไปแล้วไอ้เคไอ้เคไอ้เหี้ยมันลาเลยไอ้สัส
มันลากมันลากมันลาก
ไอ้เหี้ยดับไฟดับไฟไอ้เคดับไฟดับหมอบไอ้เคนั่งนั่งนั่ง
หายใจเบาๆหายใจเบาๆไอ้ไม้ปิดไฟดิปิดไฟ
กูปิดอะไรเหี้ยมึงก็ไม่ปิดไฟพี่อังปิดไฟ ปิดไฟไอ้ยืนติดกันเคยืนติดกันไอ้เหี้ยยืนติดกันกันกูด้วยไอ้เหี้ยไอ้เคกูโดนสองรอบแล้วกูโดนสองรอบแล้วมึงโดนดิ
เรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอยู่ข้างหน้าพวกมึง
ไอ้ไม้มองนะ
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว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 สัตว์มาแล้ว
เรื่องหนึ่งคนเรื่องหนึ่งคน
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ย
เคมึงถ่ายรูปมาด้วย
ถ่ายรูปศพไอ้ไม้มาด้วย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พี่ผมต้องแก้แค้นมันไม่ใช่ให้มันพยายามอย่างนี้ ไอ้เหี้ยดูหน้ามันนะนี่คือสีหน้าของคนที่คิดว่านี่กูไว้ใจผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ตัว ประตู
เชี่ยเป็นจังหวะที่แบบพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมไอ้เคกูหันไปปุ๊บไอ้เหี้ยพี่อังหายไปไหนวะพี่อังมาอยู่ข้างนอก
สุดยอดสุดยอดมันเป็นแผนกูกับพี่อังเองอะ
ไอ้เหี้ยแล้วเอ้ยพี่เอาผมขึ้นรถไปด้วย
ประตู
<laughs> น้อยไอ้เหี้ยแม้แต่รถยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ย
อยากกินอะไรอยากกินอะไรบอกกูเดี๋ยวกูทำ
ไอ้เหี้ยกูอยากกินเลือดพี่อัง